สู้
สู้
ขอบคุณครับรักลูกไปกันเลยนะ ว้าว
<laughs> ว่าได้ไปดอกไอ้บ้านเหมือน
ไม่ได้ไปดอก
จะร้องไห้
เออจำไว้ทุกคนมันต้องเติบโตไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร คิดหลาย
ก็คิดหลาย
คิดหลายว่าหลายเดือนแล้ว ใช่
หายแล้วน้องลูกไส้เจ้า
โลโก้โตเกียวแดนเซอร์มีต่อกันไม่มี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 ไม่กี่คนเด้
ครับ
จากเป็นจากตายต้องจากสุดท้ายแล้วก็โลกใบนี้เจอกันเหมือนเดิม
ครับ <laughs> สู้ต่อไปน้องอาร์ตสู้ต่อไป
เอ อ มันยังคนหายง่ายอยู่เหมือนกันนี่
เออ <laughs> เอาไปบักละ
ไปได้ดีแล้วอย่าลืมผู้ยามฟินแลนด์
โชคดี
เอาเงินมาให้ยืมด้วย
เออ <laughs> โอเค
โอ้ยกวาดสามเที่ยสี่เที่ยพี่น้อง
ดีใจครับดีใจดีใจขอบคุณมากๆครับ
โอเค
ไป
ไม่ไหว
โอเค โชคดีน้องอาร์ต
สวัสดีครับ
ครับ
ยามบ่มีจะคิดหอดอายยามขอถิ่มมาแล้วพี่น้องจะมาหาผู้ใหญ่ฟินแลนด์
อย่ามาถึง คือวันนี้
กับพ่อเขาถิ่มนะมึงเออคือเขาอาบน้ำเอียนี่ก็ได้มึงก็อาบน้ำแปรงฟันแน่
นะคะทุกคน
อกหักอกอย่างมากพี่น้อง
อย่าพูดไป
มาพึ่งพยานฟินแลนด์แล้วตอนนี้ อกหักมากกับมาหาตะกุยามมีความสุขกับบ่เห็นหน้าเทียดอก
เลี้ยงข้าวหน่อยค่ะวันนี้
เป็นสาวเป็นนางขึ้นแล้วพี่น้อง
ไม่สู้ก็ตลกอยู่เลย
แต่ว่าดังไม่มาเคลื่อนนั่นแท้เอาว่าตามแท้
เฮียเตอร์ก็อ่ะเหมือนพระพี่
กูว่า กูว่ามันปังอันนั้นปังนอนเราจะรู้ปังนอน ปังนอนแข้งซ้ายแหม
สวยอยู่ค่ะอย่าทำนะคะบอสบิ๊กนะ
โอ้ยเล็บ กูบอยเห็นกันแล้วกันละใช่เอามาเป็นสีกูบอเอา
โอเค
กูย่าน ให้ทายว่าคนคนนี้ชื่ออะไรนะครับทุกคนจำเขาได้หรือไม่อดีตอินฟูสาวชื่อดัง ปัจจุบันสู่แม่ค้าตลาดสด ขี่กระบะส่งผักสดที่ตลาดทุกวันตอนเช้าตีห้า ตลาดในเมืองนั่น บางอย่างกับบางลำพูนั่น
แต่ว่าคุณเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะจ้าเด้อ
ไม่ได้เดียว แบกเนาะ
มือนี่กำลังสิออกเดินทางนะคะ
พูดหน่อยเดี๋ยวมันลงแน่ปวดดอก
เป็นอุดรมือนี่บ้าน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 ดุงเด้อมือนี่เด้อบ้านดุงเด้อพี่น้องบ้านดุงออกมาเบิ่งไปบ้านฟินแลนด์ออกมาเบิ่งกันตรงน้องโตเกียวมิวสิกเด้อ
อ๋อ ก็สีเศร้าดังมือ ผมได้กับมือเพื่อนล่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ดูว่า โอ้ เดี๋ยวอีกจังนั้นมันกับเบิร์ดดินแล้วค่อยเบิ่ง
สวัสดีครับ
สิบดินแล้วจังหน่อย
อ๋ออ๋อไปละไปละ
เจอกันครับผมบ้านดุงนะพี่น้องเด้อ ยูริ เป็นจังไงเนี่ยเป็นเบิร์กซอฟเวิร์กจัง
ก็ม่วนม่วนได้
โอ้เพิ่นสิเป็นดาราใหญ่เลยเด้อพี่น้องนี่
พ้อหลายผู้หลายคนครับผมแล้วก็แบบว่าม่วนดีบ่เคยเฮ็ดหยังจั่งซี้มาก่อน
โอ้ เออเปิดประสบการณ์ใหม่เออเขาไปเอาประสบการณ์เขาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา
แม่นแม่นอ้าย แม่นแม่น
แล้วเขาก็สิออก
บ่อ้าย
บ่บ่แม่นเลยเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นอ้าย
บ่แม่นเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยผมเอียงเลย
บ่แม่นนะครับบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่
เจอกันครับผมบ้านดงเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ถึงหน้างานแล้ว แดดบักแห้ง อืม พอดีสิต่อระบบเสียงไว้ทานะครับ เพราะว่า stage บ่อยู่มื้อนี้ ก็ <coughs> เลยสิได้ต่อเองแต่ว่า เอ่ออ้ายเพิ่นยกขึ้นมาให้เฮาก็มีหน้าที่ต่อ ตากแดดที่เก่าพี่น้องอยู่อั่น อยู่ฟินครับนี่ขาวบักคักพุ่นเด้ เออ อยู่ฟินครับนี่ขาว ออกงานนี่คือต้องตากแดดอย่างเดียวเห็นบ่นี่ เสื้อแขนยาวก็ไม่ได้ใส่ครีมก็ไม่ต้องทาละ ลุย อืม จากเอ็นขาวๆกับสีกลับมา <coughs> มาแหล่มาดำที่เอาละหอยกันได้เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ งานก็คืองานนี่แหละไม่มีอะไรที่แบบ สบายไปได้ทุกอย่างหรอกทำงานมันก็มี สบายบ้างหนักบ้างเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับเดี๋ยวสิ ตั้งเครื่องตั้งหยังให้แล้ว เดี๋ยวไอ้ายแล้วยกขึ้นมาเขาก็สิเสียบ ระบบสายให้แล้วนะครับ <coughs> อันดับแรกคือเสียบ stage box เสียบไหม ข้างห้านี่แหละตาแขนเรียบมุ่งๆรถไป ใกล้แล้วนะครับพี่น้อง คลองถม ตลาดนัดคลองถม อ่าอำเภอบ้านดุง นะครับอุดรธานีนะครับเหมือนแรงพอกันนะพี่น้องเด้อโตเกียวมิวสิกเต็มวงเต็มรูปแบบ พบกันแน่นอนนะครับพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวพอกันนะพี่น้องเด้อจัดไปครับผม
สวัสดีครับผมมื้อนี้ถือโอกาสมาลำบันดุงครับก็ถือโอกาสมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ราชาวดีแล้วก็มาไหว้ปู่กับย่าซึ่งวัดนี้วิเชียรมาตั้งแต่ น่าจะอู้หลายปีแล้วบ่แม่นจะเกือบใกล้เกือบสิบปีแต่อาจจะบ่ถึงนะฮะแต่ว่าก็
บ่แม่นลูกตั้งแต่พุ่น
ตั้งแต่
สิบสิบเอ็ดปีสิบสองแล้วแม่น้องจากกันสิบเอ็ดปีแล้ว
สิบแล้วบ่ครับ ตั้งแต่งานอ่า
ตั้งแต่พระพรหมวันนั้นที่ไหว้ครูตอนนั้นน่ะนะ
แม่นครับงานไหว้ครูอันนั้นผมยังยังอยู่นี่ที่พระอาจารย์เอาให้มื้อนั้นประมาณสิบปีแล้วครับอ่ามามาวัดนี้ตั้งแต่
ได้ขาตั้งกล้องมาที่ไหน
อ่าหัดหัดมาลำเอ้ยเอิ้นขึ้นมาลำโซนทางอุดรหนองคายจั่งซี้นะขอนแก่นก็บัดนี้ก็ถือโอกาสมาลำอยู่เอ้ยมื้อนี้มาลำอยู่บันดุงก็ถือโอกาสมาไหว้ปู่กับย่าครับก็บ่ทันได้มีเพลงใหม่อัปเดตแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดเพลงใหม่แล้วล่ะ
ผม
สั่งทำดนตรีแล้วได้เพลงมาแล้วสั่งทำดนตรีแล้วเป็นเพลงช้าแต่บ่ทันได้มาร้องให้ปู่กับย่าฟังบัดเฮ็ดแล้วพุ่นล่ะจั่งสิมาร้องให้ปู่กับย่าฟังนะครับแต่มื้อนี้ก็สิลำลำก่อนเก่ามาให้ปู่กับย่าฟังคือเก่านะครับ <coughs> บนทางพี่ฮะอัน <laughs> ได้เท่าใดล่ะนั่นศูนย์หกสองเอาเอาเด้อบัดที่นี่เด้อ้
ศูนย์หกสอง ดวงไผดวงมันเด อเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อืม
เอา
ตาไผตามันเด้อ
ลูกลูกจะเอาเพียงอะไรก่อนก่อน
เอาเอา เอาเป็นเอาแค่นก่อนก็ได้ครับแคนซี่แค่น้อยเดียวดอกครับเพราะว่ามันเป็นแค่ล่ำเปิดหัวซื่อๆ
เอาแค่นกว่า แค่นก่อนเนาะ แม่แค่นอุบลบอก
<coughs> ครับ แค่ล่ำลอง
อัน คุณดอกรักลูกแม่ดอกรักว่าน มาเลยมาของมาไล่เนี่ยสมุแรงนะมา นั่นกับตาเรื่องพ่อแหละลูกหลายเนาะบ่ได้เด้อเนาะ
<laughs> ลูกหลาย
บ่ได้เด้อ ขั้นไปต้องร้อยไปเนาะ
ครับ ที่จริงที่จริงไปก่อนแล้วไม่ไปก่อนแล้วเปิดหัว เราขออนุญาตล่ำถวายปู่กับย่าซึ่งมาย่ำใดก็ต้องล่ำให้ปู่กับย่าฟังตลอดเลยนะปู่ย่าเพิ่นมักหมอลำ ก็แล้วก็แล้วแต่ หาขี้สักวันเลย ก็แล้วแต่แฟนเคยยอง หลายสิ่งเกินแฟนสนองยังสู้คำบ่มีเปลี่ยน จากใจผมวิเชียรประนมมือกาบกลมพระคุณ ทางให้หักแพง ทางทำใจบ่ได้แรง หนักแน่นน่วงคือหิน ศิลปินหมอลำพ่อปองหาได้ลำลอง อ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนใจของพี่น้อง หากวิเชียรบ่ไร ห่าง วอนเจ้าแม่สองนาง ขอพรนาคายังเจอได้ หัวใจปลื้มอยู่บ่เศร้า อย่าตัวลายไอแห่งแฟนสาวเอา ว่าคักแน่แวะมาขอ โพดหน้าบ่ติดตาม เฟซไลน์บ่เคย ห่าง ดาวลืมเดือนอย่าทิ่มห่างฝากแน่เด้อสิงเกินใหม่ หากในใจ แฟนทุกทาง พระคุณ นี้สิบ่ลืม เอ่ยน้อแฟน น้อ
แค่ไปเนี่ยแค่ไปเนี่ยแค่ไปเนี่ย
อันนี้เป็นล่ำผลหัวล่ำถวายปู่กับย่าบาซีดีลองผลงานเพลงของเจ้าของให้ปู่กับย่าฟังนะฮะเป็นผลงานก่อนล่ำสุดท้ายกับไผ่เขาซึ่งเป็นเพลงไม่ล่าสุด
แค่เลย
อของ ที่เฮ็ดมานะครับ
ดังหลายเพลงนะพ่อนักฆ่ากระดังครับเนาะ
ครับผม <laughs> ก็ขออัน อ่าขอเพลงใหม่ขอให้ปังๆเดี๋ยวเฮ็ดเพลงแล้วแล้วจังสิมาล่ำให้ปู่กับย่าฟัง
เพลงใหม่สิ
เพลงใหม่ครับอันนี้ก็ใหม่อยู่ซึ่งเฮ็ดล่าสุดที่ที่บ่ทันได้มีอัปเดตก่อนล่ำใหม่ อันนี้คือก่อนลำใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้ฝากพี่น้องติดตามนำนะครับในช่อง YouTube วิเชียรเชลิดนะครับเดี๋ยวเพลงใหม่ตามมาเดี๋ยวสิบอกว่าซื้อเพลงอย่างลองจบก่อน
ลอง
ลา คำนาง แม่นสิฮักสัมปา นอ สัมปา เจ้าก็บอกว่าสาทั้งอาย แม่แต่น้อย ดีปานใด ก็บ่มองเขาคอย คิดใจน้อยเจ้าบ่แค่ สรุปว่าไอ้เป็นผู้แพ้ให้เขาแค่คะแนนเดียว หักบ่ใจเจ้าบ่เลี้ยวไอ้ผู้เดียวได้เที่ยว ช้ำ
ก่อนลำสุดท้ายกับไพ่เขานะครับ
ถึงสิมาก่อนเขาบ่สอนเท่าคนมาลังอย่าอายไปเดินข้างทางตกที่นั่งเป็นคนโดนทิ้ง เพชรดีปานใดก็บ่ได้ไกลคำว่าความจริงให้เจ้าหมดแล้วทุกสิ่งแต่เขาจริงมาพาเจ้าไป ผู้สาวอายเจ้าสมาใจง่ายแท้ละจนอายหน้าชาวันที่เจ้าเดินควงเขาไป ฝืนยิ้มตรงหน้าแต่แววตาข้างในมองไม่เมื่อเจ้าให้อายเป็นเพียงพี่ใจที่ใจน้องหัก เสียหลักแล้วมาส่งกับแนวเฮาให้ทุกอย่างเสียหลักแล้วมาส่งกับแนวเฮาให้ทุกอย่างหักมาพังก็ตกตั้งเตียแล้วเพียเราสันใจเจ้าให้อายเป็นไฟเจ็บหนักเหตุกันคักผสมกับแหงหักแมงเล่นอ่องถึงสิจองเอาไว้จนว่าถือเข้ามาตอนถิ่มอยู่หิมข้างบางดง ความดีที่อายคนนี้เคยทำเจ้าเคยจำใส่ใจไม่บอกคำแพงหรือเจ้ามองว่าความหาคือการขันแข็ง ไปออกตัวแรงก็คงได้ใจน้องไปครองโอ้แบบนี้ว่าได้ให้ไผแสงดอกสิเฝ้าหักเฝ้าบอกคงว่าโยกให้เสียเวลาผลสุดท้ายของการทำเป็นที่ท่า คือได้สถานะที่บอกคิดว่าเฮาสิได้
ขอบคุณคุณอย่างก่อน ลูก เด้อที่ถวายลำโพงเนาะ
ขอคืนตำแหน่งคนพายขอคืนตำแหน่งคนพายเป็นพี่ชายอายว่าบอกเขาทาสิขอพาหัวใจน้อยๆไปลงอกเศร้าอยู่ผู้เดียวบ่อยากเที่ยวมาเห็นภาพเก่าๆของเธอกับเขาให้ใจต้องเจ็บสิเก็บน้ำตาบ่พาย้อยสิเก็บน้ำตา บ่พา ย้อย
บิ๊กซี่เด้อ โตเกียวมิวสิก
คืนนี้เจอกันนะครับข้างบิ๊กซีบันดุงนะครับโตเกียวมิวสิกเต็มวงครับ
โตเกียวไม่ติดเต็มวง
สาธุอันนี้ก็เป็นเพลงของวิเชียร ชัยเลิศคือกันนะครับผลงานเพลงใหม่ก็สิเป็นผลงานเพลงซาซื้อเพลงว่าดอกจันเหงาและฝากติดตามในเด้อนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดเพลงแล้วเดี๋ยวสิมาลองให้ปูกัญญาฟังอีกเทื่อนึงครับ
เจ้าจะเพลงจะบอกเพลงเพลงเอาจะเพลงเพลงหยัง
คิดบ่ออก
เอาเลยเพลงจากของเพลงหยังเพลงอะไรนะ
<laughs> ประเด็นว่าเป็นอย่างนี้เพลงจากของเงินจื้อบ่ค่อยได้
อืมเจ้าหนุ่มตีไม่กับมันเอาเอาเพลงเพลงศาสตร์ของมีอยู่ผมที่หมอลำ
อ่ามีเพลงสายอยู่ครับอันชื่อว่า จากมีสองเฮานั้นชื่อว่าอย่างไรย่านตายก็เรื่องเจ้า
ย่านตาย
<laughs> ย่านตายก็เรื่องเจ้าครับ อันนี้ก็เพลงซาด้วยกันเพลงนี้ก็เฮ็ดไปโดนแล้ว แต่ว่าใหม่ล่าสุดที่จะทำออกมาก็คือดอกจันเหงา
การแต่ก็เริ่มเจ้านี่เด้
แมนครับผม
อันเทิงนี่บ่ลูก
แมนครับ
อย่างนี้ถ้าคนล่ำมาแบบนี้ก็ไม่แต่ล่ำเนาะแบบนี้ก็ต้องฟังเพลงศาสตร์เป็นบนเลยเนาะ
ครับผมปกปกติเพลงซาครับ มีอยู่ด้วยกันอันนี้เพลงเป็นเพลง เต็มเต็มเลย ก่อนหน้านี้ถึงขาดเจ็บกับสิเป็นเพลงซึ่งร้องต่อจากน้องมิ่งมุกดานะครับ อันนี้เพลงตัวเองเลยย่านตายก่อนเรื่องเจ้า จากเคยเป็นแฟนเปลี่ยนแปลงจากอายเป็นเขา อ้อมแขนเคยกอดคำเช้า หมดความสำคัญกับเจ้าแม่นบ่ หน้าจอมือถือคือบ่เห็นเบอร์เจ้าแล้วน้อง คงโผล่ไปขึ้นหน้าจอ เขาพุ่นนอนจากวันนี้ไป
เออ
จะเหตุผลใด ที่ปลดอายจากคำว่าแฟน แล้วให้เขาขึ้นมาแทน
หน้าสดเด้อหน้าสดนะ
บอกแค่อ้อมแขนกอดเจ้า
หน้าสดใสอยู่เด้อใสอยู่ใสอยู่ยังนมอยู่
มา นาน ถึงความรู้สึกลึกๆอยากพูดทิมอายเพราะยัง แต่อายนั้นก็บ่ถามเหตุผลยังก็เจ็บคือ
อันนี้ลูกหลาน
เก่า จากนี้สองเฮา คงกลายเป็นคนแปลกหน้า ดูแลตัวเองเด้อลา
อ๋อเพลงนี้
หมดเวลา
พูดอยู่ใกล้จะพูดแล้วเนี่ย
ดูแลหัวใจถึงอายสิหักก็ขอยอมรับการตัดสิน ใจ น้องเห็นเขาดีกว่าอายก็ยินดีไปพร้อมกับความช้ำ จากเคยเป็นแฟนเปลี่ยนแปลงจากอายเป็นเขา พรุ่งนี้คงมีเพียงเงา ของเจ้าที่ยังตกค้าง จักสิดนปานใดสิลบเจ้าได้จากใจอายนั้น แต่ว่าคงอีกนาน อย่างแต่อายตายก่อนลืมเจ้า อยากตายก่อนลืมเจ้าครับเพลงนี้เฮ็ดพร้อมกันตั้งแต่กะแล้วแต่ กะแล้วแต่ ไฟหลอกกับเธออยากตายก็ลืมเจ้า สามเพลงสี่เพลงที่เฮ็ดพร้อมกันปีนี้ก็รอรับฟังได้นะครับดอกจันเหงา เพลงช้า น่าจะประมาณบ่เกินเดือนเมษา เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วก็สิมาลองให้ปูกับยาฟังนะครับ แต่ตอนนี้ร้องเพลงเก่าไปก่อน